เลยว่ามีแรงบันดาลใจทำอะไรยังไงเผื่อว่าเขาจะมีธีมในส่วนของเอ่อกระทงที่ผลิตออกมา
เมืองพัทยาหนึ่งใช่ไหมครับ ท่านได้รับทราบหน่อยครับ ฮะ
ดังๆดิ
ใช่ลูก
พิมชนกค่ะ
ชื่อพิมชนกอ่าพิมชนกอธิบายนี้เล่าให้ท่านอาจารย์ท่านรับทราบด้วยว่า
ชื่อกระทงนะคะจะชื่อว่าจันทราภาพกามาศค่ะ
โอ้ชื่อเพราะจังเลย ยังไงต่อทำไมถึงทำรูปทรงนี้ครับ
แรงบันดาลใจอันนี้มาจาก ธรรมชาติที่ผมมาจากค่ะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นเหมือนสวนดอกไม้ค่ะ
แล้วไงต่อ
ประมาณสิบนาที
เรือหางพัทยาหาดหรือหาง หาง เรือหางพัทยา
คล้ายๆเรือยอชต์อะไร อ๋อแต่นี่มีหมาก
มีหมากพลูด้วย ปลูกเอาไว้เนี่ยมีความคิดยังไงถึงเอามาใส่ครับ ฮะ ใครตอบ
ที่สำคัญนะครับ
สวัสดีจ้าดูตัวเล็กๆใครทำเก่ง อันนี้ชื่ออะไรจ๊ะใครจะเป็นคนช่วย เอ่อนำเสนอจ๊ะ อ๋อ ครับแล้วชื่ออะไรถึงทำเป็นรูปทรงอย่างนี้
ที่จังหวัดนครพนม
อ๋อ แล้วไงต่อครับ ฮะ ประถมเท่าไหร่จ๊ะ โอ้ เก่งมากเก่งมาก
แนวคิดที่มาจาก ทีมวิจิตรกระทงกระทงน้อยลอยนาทีการประดิษฐ์กระทงใบนี้สร้างโดยการพับกีผกาแบบโบราณและโดดเด่นด้วยตัวใบสีล้อมรอบกระทงทำให้มีความสวยงาม
ยาสามนะครับ วัดสว่างพระพฤทธารามครับ เชิญเลย
งามงามทั้งกระทงงามทั้งคนทำเลยเนี่ย
กระทงนี้นะคะทำมาจาก
ฐานแรกนะคะทำมาจากยอดของใบเตยสีทองค่ะ แล้วก็โรยด้วย ดอกบัว ดอกบานไม่รู้โรยค่ะ ฐานที่สอง ปิดด้วยตัวพิมพ์ลายค่ะ แล้วก็ด้านล่างเป็นใบตอง ส่วนอันนี้เป็นขีดคอม้าค่ะ ปิดด้วยเล็บครุฑค่ะ แล้วก็ตามด้วยดอก ด้านล่างนะคะ ใช้เป็นเตยสีทองค่ะ ส่วนด้านล่างอันนี้นะคะจะเป็นใบตอง เป็นแมงดาค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ค่ะ
ใครอยากจะทำกระทงให้สวยงามแล้วก็ใครอยากจะ
เอาล่ะเชิญตัวแทน นำเสนอเลยครับ
ครับ
ทีมการเวกหนึ่งนะคะ ข้างบนเราใช้เป็นตัวใบตองขึ้นกับลวดแล้วก็ใช้กลีบกล้วยไม้นะคะ
มันมีชื่อไหมลูกมันมีชื่อไหมกระทงที่ตั้งใจทำ
เป็นดอกการเวกค่ะ ขึ้นเป็น
แรงบันดาลใจจากกระทงนี้ได้มาจากการสืบทอดประเพณีไทยค่ะ ชั้นล่างสุดเป็นบายศรีมาจากทำงานกระทงค่ะ เก็บปลามาจากภาคใต้ ภาคใต้ติดทะเลส่วนมาก มีอาชีพเป็นชาวประมงค่ะ อันนี้เป็นบายศรีเหมือนกันแต่ใช้ใบใบกระบือมา ตกตกแต่งให้สีมันตัดกันค่ะ เอ่อการ งานมงคลนะคะ แบบงานแต่งงานหรือว่าขอเอ่อ งานบวชอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะได้เอ่อดอกไม้ ดอกเบญจมาศนะคะ มาตัดสีกันให้แบบว่าดอกเอ่อ กระทงเราได้แบบว่าตัดสีกันให้มันสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ตบมือด้วยนะครับโรงเรียนเมืองพัทยาห้าบ้านเมือง
ก็กระทงอันนี้นะคะ ชื่อว่าบายศรีที่ดีบายศรีเมืองหนึ่งค่ะ ก็เราได้แรงบันดาลใจมาจากการทำกระทงแบบทั่วไปค่ะ แล้วก็ เป็นการทำกระทงที่ไหว้พระแม่คงคานะคะ เพื่อคืนน้ำที่เราใช้มาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ เป็นวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติได้จากธรรมชาตินะคะ หาได้ทั่วไป แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
มีชื่อไหมครับ
บายศรีที่ดีบายศรีเมืองหนึ่งค่ะ ยังค่ะ ใช่ค่ะ
จับจับไว้เนี่ย ไม่สูงแต่สวยเพราะว่าเขามี
ขอบคุณค่ะ
พัทยาหนึ่งนะครับต่อกันที่เมืองพัทยาสี่วัดหนองใหญ่ครับ ขอเชิญตัวแทนนำเสนอเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนเมืองพัทยาสี่นะคะ ชื่อกระทงว่าพญานาควิจิตรค่ะ
สวยไหมสวยไหม พญานาคนี่ก็ ละเอียดมากเลย
อันนี้เรียกว่ายกนมค่ะ อันนี้เป็น ใบสโหนค่ะ
สีมันขัดกันดีมันจะ
ใช่ค่ะ
ขัดกัน อาเชิญ เชิญ present เลยครับ อยากจะฟังแล้วอยากจะฟัง
คือ ส่วนตัวพญานาคนะคะ เราทำมาจากใบตองแล้วก็ใบกระบือค่ะ ส่วนข้างในเรามีลวดนะคะ เพื่อดัดให้มันเป็นลวดลายแบบนี้นะคะ แล้วส่วนอันนี้เขาเรียกว่า แมงดาค่ะ ตรงนี้มันจะยาวนะคะ มันจะคล้ายๆกับเย็บแบบค่ะ แต่ว่าเราจะเอาตรงนี้ให้นูนออกมา แล้วส่วนนี่นะคะเขาเรียกว่าอุบะค่ะ เราจะทำให้มันมีความพลิ้วสวยมากขึ้นนะคะ เอ่อที่เราเลือกมาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเอ่อเมืองพัทยานะคะ คือมันจะเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมคะ เพราะว่าเพิ่งเปิดเมืองมาของมันจะไอ้นี่ คือเอ่อชาวต่างชาตินะคะมาเที่ยวกันมากมายนะคะ แล้วพญานาคมันจะเป็น สัญลักษณ์ของความสง่างาม แล้วก็เอ่ออุดมสมบูรณ์ค่ะ เหมือนกับเมืองพัทยานะคะ ที่เต็มไปด้วยทะเลแล้วก็ เอ่อภูเขานะคะ มันจะมีความอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ แล้วพอนักท่องเที่ยวมาเที่ยวพัทยานะคะ มันจะนึกถึงทะเลแล้วก็ธรรมชาติค่ะ
เหลืองนี่ใช่ไหมครับ อันนี้ใช้
หนูจึงปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆและทุกคนเพื่อทำให้ความขาวบริสุทธิ์ซึ่ง สะอาด
อืม แล้วไงต่ออาจจะมีส่วนที่จะต้องไว้ไว้ปรับปรุงอะไรบ้างแค่นั้นเอง
ในระดับมัธยมมัธยมศึกษาเชิญตัวแทนนำเสนอเลยครับ
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ทีมนี้นะคะมีชื่อว่าการเวทสองของมงแปดนะคะ ซึ่งคำว่าการเวทนี้นะคะ มีจุดประสงค์หลักหรือว่า ความหมายก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน ความอ่อนโยน ความเรียบร้อยเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดอกการเวทเป็นดอกประจำโรงเรียนของพวกหนูค่ะ
แรงบันดาลใจของเรานะคะได้มาจากตัวเราเองค่ะ เพราะว่าเราทั้งทุกคนทั้งสี่คนนะคะ ช่วยกันคิดแล้วก็ออกแบบค่ะ องค์ประกอบทั้งหมดของกระทงเรานะคะ มีทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ เริ่มจากชั้นแรกนะคะสองนะคะ เราจะเห็นบายสียกยอค่ะ บายสียกยอ เราอยากจะสื่อถึงความยินดีแล้วก็ความยินยอค่ะ เรารู้สึกว่ามันเป็นความหมายที่ดีนะคะ เราจึงเลือกมา ส่วนชั้นที่สามนะคะ เราอยากแสดงให้เห็นถึงความละเอียดนะคะ แล้วก็ความอดทนค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเด็ดกลีบแล้วก็มาตัดนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ คณะกรรมการ ผมมาจากโรงเรียนเมืองพัทยาสามครับ
สวยด้วย อ่า present ต่อเลยครับ
แรงบันดาลใจมาจากเรื่องร่างทรงครับ
นั่งตรงอ่ะ
ส่วนประกอบของกระทงอันนี้นะครับ ที่ทำมาจากใบไม้ก็จะมีใบกระบือครับ แล้วก็ดอกบัวครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าเย็บแบบนะครับ
อ่าอันเนี้ยแหละ
แล้วก็มีแมงดานะครับ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริกรเทพวงศ์นะคะ มาพวกหนูมาจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งตลาดบอมบี้พานุอุทิศสังกัดเทศบาลเมืองสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ครับครับ
วันนี้นะคะ พวกหนูมาในทีมวิจิตรผจญกระทงผกาเมืองมันค่ะ แนวคิดของหนูการออกแบบนะคะ จะใช้จากวัสดุที่เป็นธรรมชาติ และมีความเป็นแสดงให้เห็นถึงความสวยงามสง่างามที่เปรียบเสมือนหงส์ค่ะ มีเป็นตัวอุบะเป็นธงนะคะ เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ทำให้กระทงของหนูมีจุดเด่นมีลูกเล่นเยอะมากขึ้นค่ะสำหรับตัวใบสีนะคะ จะแสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วก็มีความทำให้มีลูกเล่นมากขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ใบตองแก่ที่เป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อทำให้สีมันสว่างขึ้นค่ะ
ทีมจอมสุรางครับขอเชิญตัวแทนครับ
เออยอดเยี่ยมเลย แนะนำเลยครับ อย่างเงี้ยมัน
ประตูสู่ภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟแลหาดทรายรีดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อรังนก สวัสดีค่ะ เสียงปรบมือไม่มีเลยเหรอคะเงียบจังเลย มาหาเสียงนะคะ ทีมเราค่ะ ทีมจอมสุรางนะคะ เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรค่ะ นั่งรถทัวร์กันมาแบกฐานแบกทุ่นนะคะ แล้วก็มาต่อรถเอา เพราะว่าที่ชุมพรไม่ได้จัดการประกวดปีนี้งดเนื่องจากว่านะคะวิกฤตน้ำท่วม การ present นะคะ ขออนุญาตเริ่ม present เลยก็คือโซนด้านล่างนี้เราจะจำลองกลีบบัวขึ้นมา เนื่องจากว่ากระทงของเราเนี่ยเน้นความใหญ่ที่ถามว่าทำไมเน้นความใหญ่เพื่อให้ในการลอยน้ำในการทรงตัวได้ดี แล้วก็จำลองด้านล่างเป็นกลีบบัวโดยใช้กล้วยไม้มาประยุกต์นะคะ ซึ่งกลีบบัวนี้เราได้แนวความคิดมาจากนางนพมาศในตำเอ่อตำรับในหนังสือเขียนบันทึกไว้ว่าท่านประดิษฐ์เป็นรูปดอกกระมุดหรือดอกบัวโซนด้านล่างเลยเราก็ทำเป็นกลีบบัวขึ้นแล้วก็หงาย หลังจากนั้นด้านบนเราก็แปลงใส่งานไทยเข้าไป โดยประยุกต์ใช้ใบไม้มาหุ้มจำนวนชั้นนะคะ
นี่เห็นไหม จังหวะจังหวะพูดไปเลยลูกลูกใคร
ค่ะ และเราและเราก็ทำเป็นซองพลูใส่นะคะเครื่องสักการะมีหมากพลูแล้วก็ดอกมัดดอกข่านะคะเป็นเครื่องสักการะดอกข่าทั้งในกระทงแล้วก็ในหมากพลูส่วนเทียนดวงประทีปแล้วก็จำลองใส่ไว้ในซุ้มเรือนแก้วนะคะแล้วก็ด้านบนนี้จำลองเป็นฉัตรนะคะเพื่อสื่อออกถึงการบูชาในพระพุทธศาสนาแล้วก็เน้นในเรื่องของสีสันถ้าหากนะคะค่ำคืนนี้ทราบมาว่าเราต้องวางถึงสี่ทุ่มเพราะฉะนั้นสีก็ต้องมีความโดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนกระทงของเราก็จะมีความโดดเด่นนะคะแล้วก็มีความยิ่งใหญ่ที่เหมือนกับเมืองพัทยาขอบคุณค่ะ
ยากยากยาก มิสแกน
เป็นมิสแกรนด์ชุมพรนะครับเป็นตัวแทนในการประกวดวันนี้ครับกลองจุรางนะครับมาต่อกันที่
สร้อยสายเพชร
สร้อยสายเพชรครับเป็นเชิญตัวแทนครับ
สวัสดีครับ พวกเราทีมสร้อยสายเพชรมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ กระทงของเรามีชื่อว่ากระทงรัตนา
เกต เขาตั้งใจแล้วเขารู้ว่าจะต้องมีอะไร
ประทีปศรีพัทยานะครับ
นะมันมีความสมบูรณ์
รูปทรงของเรานะครับ เราใช้เป็นรูปทรงของดอกบัวบานและเฉดสีที่เราใช้นะครับ
ความสมบูรณ์ องค์ประกอบทุกอย่าง
เราเลือกเฉดสีสีฟ้าครับ
อันนี้
ของดอกบัวเป็นบัวสีฟ้าเนื่องจาก
แต่ว่าไม่แพ้กันเลยอ่ะ
วันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันศุกร์ครับเราเลยเลือกใช้สีฟ้าครับ และ
เก่งมากเก่งมาก
เราก็จะแซมด้วยเกสร
แล้วดู เขาเล่นสีฟ้าแล้วมาลงดอกเขาสิ
เกสร ดอกของดอกบัวเราใช้ ดอก เมล็ดของต้นเทียนหยดครับ มาทำเป็นเกสรสลับกับสลับกับดอกพุดครับให้เป็นเกสรดอกบัวสีฟ้าของเรา แล้วเราก็จะประดิษฐ์คิดค้น ตัวพุ่งนะครับจากดอกรักสีม่วงนะครับ
ละเอียดละเอียด
ทำให้ สื่อความหมายเป็นในว่า
ไม่ใหญ่แต่ละเอียด
แทนความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดชลบุรีและพัทยาของเรานั่นเองครับ
แสดงว่านี่สายน้ำเนาะ
ครับใช่ครับสีฟ้าแทนสายน้ำหรือน้ำทะเล
พี่กวาดถ่ายไว้เลยสวยครับทีมนี้ทุกคนเลย
ของจังหวัดพัทยาครับ
ใครเก็บกระทงละเอียดเลยนะพี่นะ เขาทำได้ดี
พวกผมมาจากเป็นตัวแทนนะครับ
สุพรรณบุรี
ใช่ครับจากเทศบาลเมืองสองพี่น้องนะครับเอ่อกระทงของพวกเรานะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนะครับกระทงทรงกุมุตหรือกระทงทรงดอกบัวนะครับเป็นทรงแบบโบราณนะครับซึ่งนะครับเอ่อเราก็จะมีการแบ่งสัดส่วนของงานแต่ละชิ้นงานนะครับออกเป็นสามส่วนนะครับก็คืองานดอกไม้ นะครับ งานใบตองนะครับ ครับแล้วก็งานกลองนะครับซึ่งนะครับถ้าท่านกรรมการสังเกตนะครับจะเห็นว่าชั้นแรกนะครับก็เป็นการเย็บแบบนะครับแบบกลีบบัวนะครับซึ่งจะมีการใช้ สีสันที่โดดเด่นนะครับแต่ก็ไม่ได้โดดจนเกินไปก็จะมีการ ลงตัวของสีนะครับมีความดุแล้วก็มีความหวานในตัวนะครับซึ่งถัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของกระทงนะครับจะใช้นะครับ กระทง เป็นกระทงตองอ่อนนะครับซึ่งจะใช้ยอดของใบตองนะครับซึ่งจะ ดูแลรักษายากมากนะครับถ้าเกิดว่าน้ำไม่พอเนี่ยเขาจะดำได้นะครับแล้วการไล่สีนะครับสังเกตว่าจะมีการไล่สีนะครับจากอ่อนแล้วก็ลงไปเข้มนะครับซึ่งจะทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นงานงานสานงานสานตะข่ายด้วยการใช้ดอกพุดนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวกระทงอีกหนึ่งชั้นตัวนี้กระทงตัวนี้นะครับจะใช้ชื่อกลีบของเขาว่ากลีบลางแตนนะครับถ้าท่านกรรมการสังเกตดูนะครับว่ากลีบของพวกเราเนี่ยจะมีความเท่ากันทุกกลีบนะครับ แล้วถัดขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็นตัวของกลาบที่จะเป็นการส่งยอด ดวงประทีปให้โดดเด่นขึ้นนะครับด้วยการใช้สีของ เดี๋ยวท่านกรรมการสังเกตอีกครั้งนะครับสีชมพูสีชมพูนี้มาจากดอกบัวนะครับเป็นกลีบดอกบัวซึ่งดูแลรักษายากมากถ้าเกิดเขา โดนน้ำไม่เพียงพอเขาจะดำเลยนะครับ ใช่ครับต้องมีเทคนิคการดูแลรักษา ดอกไม้ให้สดใหม่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของของพวกเราครับ
ใช่เลยดูดูแบบอืม
ดอกไม้ทุกดอกล้วนมีสีสันสดใสตามลักษณะของดอกไม้แต่ละชนิด
บัวนี่กลายเป็น
ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นจะเลือกดอกไม้แต่ละชนิดนั้นมาจัดวางจุดที่มีจุดต่างและให้มีความสวยงามขึ้นอย่างไร กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพกระผมนายอนุวัฒน์สรวงศ์นะครับ เป็นตัวแทนของกลุ่มดอกไม้เพลิงนะครับสำหรับชื่อผลงานนะครับ นั่นก็คือชื่อชนแสงแห่งธรรมนะครับ โดยสีที่เราเลือกนั่นก็คือสีเหลือง เราเลือกของสีของประทีปครับ ซึ่งสื่อให้เห็นถึงความเส้นทางหรือความอุดมสมบูรณ์ของวัฒนธรรมไทยนะครับ ที่สวยงามสวยสดงดงามนะครับ และสีเหลืองนะครับทำให้เราดูนั้นสบายตานะครับสื่อถึงเมืองพุทธของเราครับ และสุดท้ายนี้นะครับกลุ่มหมู่พ้อยนะครับกับข้อฟาดแรงเชียร์แรงใจ ให้เศร้าเหลืองเศร้าน้ำหม่นขนน้ำไส้ใจเกินลอยน้าออกหวยซอยเศร้าน้อยหมดเลยที่มีหนังในเด้อครับขอบคุณครับ
ดอกไม้เพลิงนะครับ โดนแสง
ทีมผีตาโขน ไอ้ไอ้ข้างในนี้เป็นเป็นกลีบดอกอะไรนะเนี่ย
ของจมูกของกล้วยไม้ครับ เพราะว่าเราเลือกใช้ทุกส่วนของกล้วยไม้ เพราะว่าเราจะได้เล็งเห็นถึงการใช้ ดอกไม้ได้อย่างคุ้มค่าครับ
พอพอเราเห็นไอ้นี่นะครับ
อ่าสวัสดีครับผมอ่าเป็นตัวแทนของทีมโมงานไทยนะครับวันนี้อ่ารู้สึกอ่า ดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มาร่วมประกวดการทำกระทงลอยนะครับซึ่งแนวคิดที่ได้นะครับได้แนวคิดมาจาก แนวคิดของตัวเองนะครับเพื่อเป็นการ ประดิษฐ์งานไทยนะครับ วันนี้ทรงกระทงครับก็จะเป็นทรงดอกบัวนะครับ ก็จะมีความ ก็จะมีความประณีตนะครับซึ่ง ซึ่งไล่มาจากฐานฐานก็จะมีความหนานิดนึงนะครับเพื่อ รับน้ำหนักการทรงตัวนะครับที่ดีนะครับในการลอยน้ำนะครับก็จะมี ส่วนประกอบของเราก็จะมีแบบบัวนะครับบัวคว่ำบัวหงายนะครับซึ่ง ได้แรงบันดาลใจมาจากดอกบัวนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นกระทงกีบคอเสื้อนะครับ แต่งมาจาก ตองตานีนะครับ ถัดขึ้นมาครับก็จะเป็น ทรงทรงหมอนนะครับร้อยตะข่ายลายเกล็ดพิกุลนะครับซึ่ง นำดอกพุดมาร้อยเป็นลายเกล็ดพิกุลนะครับซึ่งถ้าถ้าถ้าคณะกรรมการสังเกตดีนะครับว่าจะ เป็นเทียนน้ำเต้าครับ สีสีของกระทงของเราก็จะเป็นสี ชมพูพีชนะครับ เป็นสีอ่อนหวานนะครับเพื่อเป็นการนำมาทำกระทงลอยนะครับเพื่อให้เกิด ครับอันนี้เป็นสีธรรมชาตินะครับ
สุพรรณบุรีเชิญครับ ครับผมขออนุญาตสวัสดีครับผมชื่อนายอำนาจพุ่มแสงมอนนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนในการนำเสนอของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะครับตลาดบางลี่พาณิชย์อุทิศนะครับแต่กระทงของเรานั้นนะครับเป็นรูปแบบของกระทงคล้ายๆกับของภาคอื่นๆและเพื่อนร่วมทีมภาคอื่นๆนะครับแต่สิ่งที่โดดเด่นของเราได้ดึงเอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์ของสัตว์ของจังหวัด พัทของพัทยานะครับชลบุรีก็นั่นคือเป็นการทำเลียนแบบเป็นรูปของโลมานะครับทั้งกระทงของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยฐานล่างนะครับซึ่งเปรียบเสมือนฐานกระทงเป็นดอกบัวนะครับในการลอยประทีปชั้นที่สองจะเป็นในส่วนของเครื่องบูชานะครับที่ประกอบด้วยหมากพลูนะครับแล้วก็เครื่องบูชาต่างๆนะครับที่เป็นการบูชาพระแม่คงคาส่วนตัวสัญลักษณ์ที่เป็นของการห่มนอนหรือว่าการห่มแมงดานอนนั้นนะครับเปรียบเสมือนของโลมานะครับที่กำลังแหวกแล่นคลื่นน้ำอยู่นะครับบนกระทงนะครับท่านถัดไปจะเป็นในส่วนของ ใบเข็มสามสีนะครับอันนี้จะเป็นพืชพื้นถิ่นนะครับในการนำเอามาพีคนะครับให้เกิดสีสันที่สวยงามขึ้นนะครับชั้นถัดไปนะครับจะเป็นในส่วนของกลีบลายคอเสื้อนะครับที่มีการเล่นลายนะครับสีเขียวอ่อนกับสีเขียวแก่เพื่อให้เห็นลายที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ชั้นถัดไปนะครับจะเป็นของ
กลีบการะเวกนะครับซึ่งเปรียบเสมือนดั่งสายน้ำนะครับและประคองนะครับเทียนน้ำเต้าซึ่งเปรียบเสมือนเป็นดอกบัวรวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เป็นดวงประทีปนะครับที่จัดทำขึ้นเพื่อพัทยาและก็นำสัญลักษณ์ของ เมืองท่องเที่ยวนั่นคือโลมามาประกอบกันในกระทงนี้ด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เรียบร้อยนะครับ
ไปรอลุ้นรอนะ
เทศบาลหนึ่งนะครับสองพี่น้องต่อกันที่
เก่งกันทุกคนเลยบอกบอกเลยว่าเก่งทุกคน อันนี้ได้ชนะ
ทีมใบไม้
ต้นมาจากชุมชนหนองใหญ่บ้านล่างค่ะ แรงบันดาลใจเหรอมาจาก วัตถุวัตถุดิบที่อยู่มีอยู่ในชุมชน เป็น ของธรรมชาติ แล้วก็เข้ากับยุคโควิดที่ว่าต้องประหยัด นี่ก็มีใบไม้ เราเลยตั้งชื่อทีมว่าใบไม้ อันนี้ก็มีมะละกอมีใบ มีใบอะไรนะใบใบอินเดียแล้วก็ใบเตยยาว วัสดุที่เราหาง่าย
แทนคุณท่านแม่เจ้าคงคา ลอยเศร้าโศกโศกาป่วยไข้ นมัสการพุทธองค์พุทธบาท ลอยกระทงนี้ไซกล่าวพร้อมในโครง เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านครับ ผมนายไพรพนาศรีหานาถในนามบายศรีแม่สังวานขอนำเสนอ กระทงชิ้นงานนี้ครับผม ครับ รูปแบบกระทงนะครับจำลองมาจากอ่า กระทงสมัยสุโขทัยครับผม เรื่อยมาจนถึงอยุธยานะครับ ลักษณะนะคะจะเป็นการขอขมาพระแม่คงคาและที่สำคัญก็คือนมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับผม ด้านล่างนะครับจะพีด้วยใบตองนะครับ เรียงเป็นกลีบชั้นนะครับ ส่วน ส่วนกระทงชั้นที่สองนะครับผมจะเป็นกลีบบัวนำมาเรียงสีไล่ตามระดับนะครับผมจะเป็นสีอ่อนลงมาสีแก่นะครับผม เพื่อไม่ให้ ชิ้นงานเปลืองเปล่านะครับผมโดยผมจะเอาเกสรของ ดอกบัวนะครับผมที่ฝักบัวที่เราเคยทานกันพอเวลาตอนโตๆอะครับผมจะอร่อยมากผมเลยนำมาเป็นชั้นเพื่อ อ่าสื่อให้เห็นถึงดอกบัวดอกใหญ่นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นกับกาบเทียนนะครับผมซึ่งผมได้ อ่าเห็น inspiration มาจาก กาบเทียนที่อยู่ตามวัดวาอารามนะครับผมคอยอุ้มชูพระพุทธศาสนานะครับ ส่วนเชิงเทียนตรงนี้นะครับเทียนน้ำเต้าเปรียบเสมือนอ่าพุทธองค์นะครับผมคือสิ่งสูงสุดนะครับผม ขอบคุณครับ